สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ค่ะ Beauty ค่ะ วันนี้เราจะมาในโหมดสกินแคร์บ้างนะคะ เป็นเมคอัพมา นั่นแล้วนะคะ พอสมควรนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ นี่คือ Ole Henriksen นะคะ ค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Ole Henriksen Dewtopia 20% Acid Night Treatment นะคะ ใส่มาเยอะขนาดนี้ 20% เลยนะคะ 20% นะคะ บอกเลยว่า 10% แรกเป็น AHA และอีก 10% เป็น PHA นะคะ ใส่มา แบบว่า limit พิกัดเลยแบบ เต็มเลยนะคะ ตัวของเขานะคะ พอมันเป็น AHA PHA แถมยังใส่พวก เอนไซม์จากมะนาวอะไรพวกนี้นะคะ เป็นสารสกัดจากมะนาวแน่นอนมันจะช่วยเรื่อง ผิวขาวก่อนนะคะ ผิวขาวกระจ่างใสก่อนมันมีส่วนของ ตัวนั้นด้วย มันชื่อ Dew มันเหมือนแบบ dewy ผิวดูแบบฉ่ำๆนะคะ แต่หลังจากนั้นมันมี AHA เรียนมาแล้วเด็กๆจำกันได้ไหม <laughs> ว่า AHA ช่วยเรื่องอะไร A anti aging นะคะ เพราะฉะนั้น ช่วยเรื่องพวกริ้วรอยด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้มันยังช่วยเบลอ นะคะ พวกจุดด่างดำต่างๆด้วย แถมที่สำคัญยังช่วยกระชับรูขุมขนอีกต่างหากด้วยนะคะ เขาแนะนำว่านะคะ เขาแนะนำว่าให้ใช้ กลางคืนเท่านั้นนะจ๊ะ และลงได้ทั้งหน้าและคอ นะคะ มันใส่ AHA เพราะฉะนั้นนะคะ มันมี สิทธิ์ทำให้ เกิดอาการยิบยิบ นะคะสำหรับคนที่ไม่ถูกกับกรด นะจ๊ะ แต่ในขณะเดียวกันมันใส่อีก 10% อย่างที่บอกนะคะ เป็น PHA นะคะ เป็น acid เหมือนกันนะคะ แต่ PHA เนี่ยมัน จะใช้คำว่า มันไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้มากที่สุดแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับ PHA เราว่ามันมีความแบบ เราให้ชื่อเขาแบบเล่นว่า perfect เลยอะแบบมันเป็นสารตัวหนึ่งที่แบบ โอเคมากเลยนะคะ มันจะไม่ก่อให้เกิดอาการยิบยิบสำหรับคนที่ชอบแบบเกิดอาการแพ้แล้ว เพราะฉะนั้นมันใส่2ตัวนี้เอาไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่กลัวอาการแพ้อาจจะลองก่อนเนาะ ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะ แนะนำว่าให้ใช้แต่ตอนกลางคืนนะคะ ระวังเรื่องของ sunburn ด้วยนะคะสำหรับ นั้นอย่าลืมใช้กันแดดนะคะ เพราะว่าพวก AHA มันไวต่อแดดนะคะ ไวต่อแสง นะจ๊ะอ่ะแล้วก็ลงเฉพาะกลางคืนอย่างเดียว เว้นรอบดวงตานะจ๊ะ มันมีความเป็น ในความรู้สึกของเราตอนลงไปแล้วว่า เนื้อมันมีความข้นนะคะ แล้วก็เนี่ยหนืดหนืดผิวเล็กๆเนี่ย นะคะเนี่ยดูให้เลยมันหนืดหนืดผิวเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ซึมเข้าไปในทันที ไม่ได้เป็นแบบเจลใสนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบแบบ หนืดหนืดอย่างนี้มากๆเนี่ยก็อาจจะ มาใช้ดู แล้วก็คนที่กลัวอาการแพ้ก็ มันเป็นถึงมันจะมี PHA เป็นส่วนประกอบนะคะ ถ้ากลัวอาการแพ้แรกๆอาจจะใช้วันหนึ่งแล้วก็เว้นระยะก่อนนะคะ อาจจะเว้นระยะได้นะคะ แต่เขาก็แนะนำให้ใช้แต่กลางคืนอยู่แล้วล่ะนะคะ ไม่ควรจะใช้ในตอนกลางวันนะคะ ถามว่าชอบเนื้อไหมไม่แอบแบบนิดๆนะมันหนืดๆนะคะ เราคนผิวมันเราก็จะไม่ค่อยชอบอะไรหนืดๆเท่าไหร่ แต่เราว่ากลิ่นมันโอเค นะคะ มันมีความเป็นกลิ่นแบบเลมอนเล็กๆ ก็หอมดีค่ะ มันอยู่ในส่วนของ transform นะคะ สีน้ำเงินนะคะ เพราะฉะนั้นมันช่วยเรื่องพวกริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่าลืมมาใช้กันนะจ๊ะ นี่คือ Ole Henriksen นะจ๊ะ